รถขุดนำเข้าราคาถูกราคาไม่แพง สองรถสวยมีให้ลูกค้าเลือกหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อเลยครับผม มาเลยครับผมสงกรานต์นี้รถดับร้อนกันไปเลยครับ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนจับจองเข้ามาได้ สินค้าพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวันนะครับสองรถสวยพานทองชลบุรี วันนี้พามาดู 4 คันเลยทีเดียว มีโคมัสุโคเบ โก้คูโบต้าและก็โคมัสุ2คันครับผม มีไซส์ขนาด 5 ตันและ 6 ตัน ชอบคันไหนมาดูได้เลยครับ รีวิวไปทีละคันเลยดีกว่า เริ่มที่คันแรกเลยโกมัสุ PC 50 MR 2 ตัวนี้ก็ตู้เก๋งนะครับ บูมตรงแท็กเหล็ก ใบมีดบุงกี สภาพสวยๆจากนอกนะครับ ผมไม่เคยใช้งานในประเทศไทย บุงกีสภาพเดิมหน้ากว้างครับ ฟัน 5 ซี่ สลักเดิมหมดครับผม อาร์มยาวสวย สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ ตัวนี้ขนาด 50 ใบดันสวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดใดๆเลย ถือว่ากิ๊บๆเลยตัวนี้ บอดี้ทรงมนกระทัดรัดคล่องตัวในการทำงาน เวลาหมุนลูกค้าจะ ไม่โดนสิ่งกีดขวางต่างๆ ท้ายเขาไม่เกินขอบแท็ก ช่วงล่างนะครับผมโซ่สวยสภาพเดิมนะครับ เฟรมไม่มีฉีกขาดใดๆ ตัวเดินเดิมๆเลยครับผม แล้วก็ ภายในกว้างครับ control น้ำมันซ้ายขวาทำงานคล่องตัว อันนี้เป็นตัวเดิน ก็ ห้องคนขับกว้างขวางโปร่งสบาย ประตูเป็นแบบเลื่อนนะครับ ซ้ายขวา PC 50 MR สีก็เป็นสีเหลืองนะครับ ฝากระโปรงเปิดได้ง่ายนะครับผมก็เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection 4 สูบ Direct สภาพโดยรวม สวยเดิมเลยครับผม ตรงนี้ก็ ถังน้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซลครับ เฟรมอีกฝั่งหนึ่ง ไม่มีฉีกขาดใดๆครับ เฟรมสวยเลย โคมัสุ PC 50 MR 2 นะครับ หรือว่า ประมาณรุ่น 10 นะครับ ลูกค้า คันนี้ราคาเสนอขายเพียง 470,000 379,000 บาทนะครับ 379,000 บาท ซื้อตอนนี้ลดทันทีครับ 20,000 นะครับ ลูกค้าจ่ายแค่ 359,000 บาท ส่งให้ลูกค้าฟรีทันทีทั่วประเทศไทยนะครับ ท่านใดสนใจ capture หน้าจอสอบถามฝ่ายขายได้ครับ 061-696-0160 สำหรับ 50 MR2 ถัดมาเป็น Gobeco SK60C คันนี้ ตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีเช่นเดียวกัน บุงกีตัวนี้หน้ากว้างฟัน 5 ซี่รูสลัก 45 มิลนะครับ ตัวนี้ จะขอเกี่ยวยกของมีมาให้ มีลาย piping มาด้วยนะครับ ต่อได้หัวแยกหัวสว่านได้หมดเลย อาร์มยาวสวยตักขึ้น 6 ล้อสบาย คันนี้สีเดิมทั้งคัน มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกให้ 1 จุด ใบดันสภาพสวยนะครับ ไม่มีฉีกขาดใดๆ สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆ ให้ลูกค้าได้เลย โซ่ยังตึงๆ เป๊ะๆเลยนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างเฟรมสวยไม่มีฉีกขาดใดๆ ตัวเดินสวยๆ แบบนี้เลยครับผม ภายในคันนี้ก็กว้างโปร่งโล่งสบาย คันเร่ง control น้ำมันขับง่ายขับนิ่มนะครับ ตัวเดินแล้วก็หน้าจอเป็นรูปแบบดิจิตอลสวิตช์ควบคุมอยู่ทางด้านขวา เบาะมีที่พักแขนให้นะครับ ซ้ายขวา ออกแบบดีไซน์สวยงามนะครับ สไตล์โกเบ SK60C ขนาด 6 ตัน อันนี้เครื่องยนต์ก็มากับเครื่องยนต์ 4 สูบหัวฉีดระบบ direct ปั๊มเป็นรูปแบบปั๊ม นิ้วแล้วนั่นเอง นี่ปั๊มนิ้วครับ เฟรมตัวเดินสวยๆเลยครับผม ช่วงล่างดีครับคันนี้ประมาณ 80% เลย SK60C ถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซล แล้วก็หม้อแบตเตอรี่ครับ คันนี้ Gobeco SK60C ราคาขายครับ ปกติขาย 379,000 บาท ซื้อช่วงสงกรานต์นี้ลดทันทีครับ 20,000 บาทครับ ลูกค้าจ่ายแค่ 359,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ สนใจคันนี้โทรหาฝ่ายขายได้เลย 0616960160 ถัดมาเป็น Kubota KX161 นะครับผมตัวนี้ก็ตู้เก๋งบูมตรงลาย piping มีมาครบนะครับ แล้วก็บุงกี ฟัน3ซี่ ตัวนี้ก็ ไซส์ขนาดอยู่ ราวๆ5 ตันนะครับ ใบดันสภาพสวยเดิมแล้วก็ แท็กช่วงล่างสภาพเดิมนะครับรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ภายในนะครับลูกค้า control น้ำมันปั๊มนิ้วครับคันนี้ คูโบต้า KX 161 ช่วงล่างแท็กเหล็กนะครับ เฟรมช่วงล่างเดิมหมดคันนี้สภาพเดิมจากนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทยและที่สำคัญเป็นสวิงบูมพับคอได้ ราคาคันนี้ขายเพียงนะครับ 259,000 บาท 259,000 บาทส่ง คันนี้ไม่ได้ส่งฟรีนะครับคูโบต้าคันนี้ไม่ได้ส่งฟรีราคา 259,000 บาทนะครับผมถูกมากๆคันนี้แล้วก็คันต่อมาเป็นโคมัสุ PC 60-7 หรือว่ารุ่น 7 นั่นเองตัวนี้สวยกิ๊บๆเลยทีเดียวสีเนียบๆนะครับผมมุงกีใหญ่ ฟัน5ซี่นะครับผม งานขุดดินงานคีบไม้ต่างๆตอบโจทย์ได้หมดนะครับผม งานรับจ้างตรงนี้มีตะขอเกี่ยวให้ตรงนี้สลักรู50 มิล อาร์มยาวสวยตักขึ้น6ล้อได้สบายๆตัวนี้จะยกสูงได้กว่ารุ่นอื่นๆทั่วไปเพราะว่าบูมเขาจะอยู่ด้านใน อันนี้คือข้อดีเลย ช่วงล่างสภาพสวยนะครับแท็ก สวยเดิมเลยแล้วก็เฟรมช่วงล่างไม่มีฉีกขาดใดๆ เนียนๆเลยครับเฟรม สวยๆเลย ตัวเดินเดิมเลยครับผมแล้วก็บอดี้สวย ทั้งคันนะครับลูกค้าตู้ ใหม่ๆเลยแล้วก็ control น้ำมันซ้ายขวาขับง่ายมากๆเป็น รุ่นที่กลางๆแล้วด้านหลังก็จะเป็นจอนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวเดินหน้าถอยหลังตัวนี้เป็นตัวเหยียบ บอดี้ทรงมนหน่อยครับให้ความ กระทัดรัดคล่องตัวเช่นเดียวกันตัวนี้โลโก้โคมัสุท่อไอเสียของเขาจะอยู่ทางด้านบน บอดี้ตัวนี้สวยมากครับ ก็ถังน้ำมันไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซลอยู่ทางด้านนี้นะครับผมก็สามารถ เดินขึ้นเติมตรงนี้ได้นะครับ ช่วงล่างเฟรมอีกฝั่งหนึ่งครับก็สภาพสวยเช่นเดียวกับฝั่งนู้นประมาณ 80% เลยทั้งสองฝั่งช่วงล่างคันนี้พร้อมลุยให้ลูกค้าได้เลย ที่สำคัญนะครับคันนี้ราคาเราเสนอขายให้ลูกค้าเพียง 459,000 บาท 459,000 บาทซื้อในช่วงสงกรานต์นี้นะครับภายในสิ้นเดือนนี้จัดโปรโมชั่นลด 20,000 นะครับคันนี้ลูกค้าจ่ายแค่ 439,000 บาทส่งให้ฟรีถึงที่บ้านเลย สนใจ capture หน้าจอโทรสอบถามฝ่ายขายได้ 0616960160 นะครับ 0616960160 สามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันนะครับสองรถสวยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ผมไล่ให้อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคันที่1นะครับก็คือคันนี้เลย โคมัสุ PC 50 MR2 ราคาขาย 379,000 บาทลด 20,000 ลูกค้าจ่าย 359,000 บาท ส่งให้ฟรีทั่วประเทศนะครับโปรโมชั่นภายในเดือนนี้ คันนี้ Gobeco SK 60C ราคาขาย 379,000 บาทโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ลด 20,000 ลูกค้าจ่าย 359,000 บาทส่งฟรีทันที คันนี้ราคา ลดสุดๆกันไปเลยครับ เหลือ 259,000 บาท คันนี้ครับผม แล้วก็คันสุดท้ายเป็นโกมัสุ PC 60-7 ราคา 459,000 บาท ลด 20,000 ลูกค้าจ่ายเพียง 439,000 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ก็ทั้งหมดนี้นะครับ มาดูได้เลยนะครับผม อยากดูรูปภาพวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามฝ่ายขายได้ 061-696-0160 ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวันนะครับ จองก่อนได้ก่อนเลยนะครับผมไม่อยากให้ลูกค้าพลาดข้อเสนอที่ดีที่สุดจากสองรถสวยและส่วนลดและของแถมดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ